ในความเงียบเขาเก็บซ่อนอะไรไว้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ นึกถึงคนที่อยู่ในใจของคุณไว้นะคะ ในความเงียบเขาเก็บซ่อนอะไรไว้ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกันย์ สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกันย์ เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเป็นคนที่ไม่ชอบการเซ้าซี้ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร มีโลกส่วนตัวสูง ชอบความสันโดษ ทำอะไรเอง ไปไหนได้เอง ต่อสู้ตามลำพัง เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ พร้อมให้อภัย พร้อมให้โอกาสคนอื่นเสมอ มองโลกในแง่ดี แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งไว้นะคะ ขยันอดทนด้วยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณรอคอยที่จะให้โอกาสใครอยู่หรือเปล่า มีคนที่อยู่ในใจ คนที่คุณหวังดี คนที่คุณจริงใจ แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะทำผิดพลาดอะไรก็ตามนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใครนะคะ แปดดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก สิบดาบ พลังงานของคนธาตุลม เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม สี่ดาบ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา คนคนนี้นะคะ จมอยู่กับความเจ็บปวด ความเสียใจ มีพลังงานลบในตัวเองพอสมควร เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้ หรือว่าชีวิตของเขาอาจจะพบเจออะไรที่ผิดหวังเสียใจมากๆ เก็บซ่อน เก็บกด อยู่คนเดียว ไม่บอกใคร จมอยู่กับความเสียใจ จมอยู่กับความผิดพลาดนั้น มีความรู้สึกผิด มีความเสียใจนะคะ พลังงานของคนคนนี้ สี่ดาบ แปดดาบ สิบดาบนะคะ มีความเงียบงัน แล้วก็ขังตัวเองไว้กับความเจ็บปวด ความเจ็บปวดนั้นตอนนี้เขารู้สึกผิดที่ตัดสินใจทำลงไปแบบนั้นจนเกิดผลจากการตัดสินใจของเขาทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจผูกมัดตัวเอง พันธนาการตัวเองไว้กับความผิดพลาดเดิมๆนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ ไม่กล้าแม้แต่จะทักมาหาคุณ แต่มีการตามมองตามส่องนะคะ ยังคงมีคุณอยู่ แม้จะนิ่งเงียบจากกัน แม้ยังไม่พร้อมที่จะพูดคุย แต่เขารู้สึกผิดสำนึกผิดมากๆ ในเรื่องราวก่อนหน้านี้ หากว่าคุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน คนคนนี้รู้สึกผิดมากๆ ในขณะเดียวกันก็ยังคงเป็นห่วงคุณอยู่ ตามมองตามส่องคุณอยู่เงียบๆ แม้จะดูนิ่งเฉย แม้จะดูเงียบงัน เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ภายในนั้น แต่ภายในหัวใจนั้นเจ็บปวดเสียใจรู้สึกผิดมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้เขาเก็บซ่อนอะไรไว้นะคะ หากว่าเขาบอกกับคุณได้นะคะ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไรภายใต้ความเงียบงันนั้นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ความผิดพลาดนั้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณหรือว่าจะเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดในตัวของเขา เกี่ยวกับหน้าที่การงานความมั่นคงของเขาก็ได้ พลังงานของคุณรอคอยที่จะให้อภัยเขาเสมอ รอคอยที่จะได้รับการติดต่อจากเขาเสมอนะคะ เรามาดูกันว่าหากว่าเขาพูดกับคุณได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ภายใต้ความเงียบงันนั้นนะคะ เขามีคำพูดอะไรไหมที่อยากบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้ เดทนะคะ การจบสิ้นนะคะ การเลิกลา ความเจ็บปวด ความเสียใจ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้น ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะคะ เขารู้สึกเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ จริงๆเขาไม่ได้อยากจะให้สถานการณ์ต่างๆจบลงแบบนี้เลย เขาอยากจะทำให้ดีกว่านี้ เขาอยากจะทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำ หรือว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาพยายามทำดีที่สุด เขาเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ เขาไม่ได้อยากจะให้ความสัมพันธ์จบลงไปแบบนี้ พยายามเปลี่ยนแปลง พยายามแก้ไขนะคะ หรือว่าตอนนี้ขอเวลาอีกหน่อยนั่นเองนะคะ ในหัวใจของเขามีเพียงแค่คุณนะคะ หรือว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ของความเงียบงัน เขาอาจจะขอเวลาในการแก้ไขปัญหาสะสาง เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ก่อนนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในส่วนตัวของเขาก็ได้ เพราะว่าพลังงานของคุณกับเขาที่ขึ้นมาไม่ได้มีการทะเลาะกัน เป็นพลังงานของการรอคอยเขา คุณรอคอยเขา คุณยังพร้อมที่จะให้อภัยเขา อยากได้รับการติดต่อจากเขา ส่วนตัวเขาจมอยู่กับความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดพลาด สำนึกผิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาน่าจะทำอะไรผิดพลาดในส่วนตัวของเขา แล้วก็เลือกที่จะนิ่งเงียบนิ่งหายไปจากคุณก็ได้ แต่ว่าการนิ่งเงียบนิ่งหายนั้นเหมือนกับขอเวลาให้เขาได้ตั้งหลัก ขอเวลาให้เขาได้แก้ไขสิ่งนั้น แล้วเขาจะกลับมาหาคุณใหม่นั่นเอง พลังงานของปัญหาอุปสรรคที่เขาได้พบเจอ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ การสำนึกผิด พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงขอเวลาอีกหน่อย สถานการณ์หากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือว่าชีวิตของเขาดีขึ้น เขาจะกลับมาหาคุณอีกแน่นอน หากว่าตอนนั้นคุณยังไม่มีใคร หรือว่าคุณยังคงให้อภัยเขา ให้โอกาสเขา เขาจะกลับมาเพื่ออธิบายทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณแน่นอนนั่นเองนะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบ ภายใต้ความเงียบงัน เขาเก็บซ่อนอะไรไว้ เขาเก็บซ่อนความเจ็บปวด ความเสียใจ ความคิดถึง ความห่วงใยที่มีให้กับคุณไว้นั่นเองนะคะ